ครับสวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับตอนนี้ก็ทีมงานเนาะมาฮอดเป็นบางส่วนแล้วนะครับผม ทีมงานเรามาถึงเป็นบางส่วนแล้วนะครับ รถ ลำโพงรถเครื่องปั้นนะครับ มาฮอดแล้วล่ะมาฮอดเป็นบางส่วนแล้วล่ะ นี่เป็นรถพ่อตูม รถจอครับ ลำโพงเขา นะครับ ทีมไฟ ทีมแสงสีเสียงนะครับ อภิมหาสารซาวนะครับผม คุณละครับ จัก คุณละ เจียงคุณนะครับอยู่ในตัง อ๋อไปเสร็จแล้วมาหาเดียวอ่ะ ไปมาหาแม็กกันเลย หันหน้าไปทางไหนครับเวทีวันนี้หันมาทางนี้นะฮะ
เขานี่แหละ
ต่ำตึงเลย
เขาให้หันไปหาพระสมุทรเจดีย์ที่แรกเขาบอกว่าไม่แม่นหนูเว้ย
หันนี่ดีกว่านะพี่
หันนี่ดีกว่าหันหาคนดีไปหันนี่คนทำไม เห็นไหมล่ะ
ครับ เปิดได้กี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่า100ไหม
พอแล้วมั้ง
<laughs> มาหอดจอดถึงครับ ทีมไฟ ครับผมทีมแสงสีเสียงเขา นะครับ วันนี้ครับเราทำการแสดงอยู่ที่นะครับ พระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ฝากพี่น้องทาง สมุทรปราการนะครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับมาแรง
เขาเห็นเมื่อไหร่จะบอก เห็น เขาเห็นพ่อหมดละแต่ว่าเขาบ่ได้ว่าหยังดอก
ดีเลยละ
ผู้ใด
แคบโอ้
เป็นยัง
หักศอกกระสอบกูด้วย
บัดนี้
เป็นยังอ่ะ
บัดนี้เขาได้ออกได้หมดเลยบัดนี้
นี่อะไรยังออกดึกๆก็ซื้อออกบ่ได้
เนี่ยเราก็จังตอนออกไม่ได้จังตอน
เขาต้องรอจังมารอเสาร์บ่ได้เนี่ยติดเวลาอีกเดี๋ยวบัดนี้เดือนนี้
คนเหนือคนนี้คนนี้ มันออกได้อ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะ
โอ้สายไฟสนิทนะโอ้ย
ทางไหนหลังคาถูลง
เรียบร้อย
รถมันยังไม่หรอ
มาให้เรียบร้อยแล้วเขาไม่ต้องยาแล้วบัดนี้
เป็นได จะหลบให้หยัง จะหลบให้หยัง เออ
เออ
ทางก็เดี๋ยวทางรถอ่ะ แม่นแล้ว ของรถดีกว่ารถบัสของท่าน
เราถอดเราถอดอันนี้เอาน้ำได้ไหม เด็กข้างล่าง
เนี่ย ทางอย่างนั่นแหละจังไหม
ได้ถึงโอ้ยข้างนี้แทนเลยอีกไปที่เลย
<laughs> ถามข่าวด้วยมันเป็นแนวนั้น <laughs> จะยานรถบัสเขาไม่ได้เตี้ย เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ต้องได้ให้ยู่กันอีก เห็นเยอะเขาเห็นเยอะ ของจะตาย
ตั้งใจมาดิ
ตั้งใจ พระเขาครับแคบนะว่าผมเดินเล่นกว้างเลยมา
เป็นไดตี แล้วทางเขาแคบไปลีแหละ
ฮะ
ทายยิบโทษครับบอกว่าทายละเหยียบใส่อีก
กลับมาได้กับมื้อเดือน เอามื้ออื่นเขาว่างหมดเลย
ว่าง3 มื้อครับ28 29 30เอาให้มันได้ค่าแรงวันนี้ก่อน
ไม่มีทางออกออกมาเอา
ที่พ่อตั้งใจเลยพ่อ
วัดนี่สุดเลยมันบ่ครับ
ตั้งใจเลย
แล้วยานรถบัสของมาบ้านน่ะ
ตั้งใจ รถตัดเหยียบก็หูตัวเนาะ
มันเจ๊กฮะมันลง
ไปวันนี้เนาะจะได้มีกันได้ไหนไม่เสนอไง
แลนไปหอดโรงงาน แลนไปหอดโรงงานน้ำตาลมาเป็นเชี่ยหางหมูเด้อ
ปฏิ ปฏิ ปฏิไปต่อไฟใส่แล้วแบบนั้น เออสายของขาดแท้ สิไปต่อไฟใส่อะ
โอ้มันเดินใหญ่ตัวนี้เนาะแต่ทางมันแคบโพดโอ้ยแคบแคบสายไฟอ่ะ
เอากันยังมาทางเขาแหละมันแคบแต่ว่าบองเด่นนั่นน่ะ ข้ายังบักวินมอเตอร์ไซค์
แต่ว่าทางเขามันแคบดีแหละ
โอ้โหเว้ย
งานเป็นกับงานกระซ่าไปดังเนาะ
ว่าไม่นั่นว่าไม่สิเป็นเดินหน่อยๆเนาะมึงขี่เข้ามาไหม
บัว บัวบัวบัว
อ้าวมันกลางกว้างว่ะ
เนี่ย คันที่ว่า เดิน
แมน
เดินเลยเดินจอดรถ
วัดพระสมุทรเจดีย์วัดสุดท้ายแล้ว
แมนอยู่อีลำไยไปเรียน
ต้องมานี่ก็ต้องน้ำเลย
ไปกับปากเอา ให้ ให้ใส่กระเป๋าไปด้วย
ดีมาบาทวะ
ไปที่กับไปที่เขาเพื่อน
นี่เอาเสานี่เด้อเอาไฟใส่เสานี่ วันนี้ทันนะทันเสาหน่ะเสานี่
ผมจะบอกให้งั้นอยากก็เจ้าขึ้นเสาทัดอีกเนี่ย ได้ปีนได้ก่อน
เสานี่เหรอ
<laughs>
อาจารย์หัวหน้าเลยบอกเสานี่
โอ้โหเสาทัดไง
ขึ้นบนคัน
ครับก็ประมาณนี้ครับทีมงานเขา มาหอดเป็นส่วนไร แล้วนะครับโอ้สุดยอดครับ มาหอดพร้อมกันนี่ตอนนี้ก็เหลือประมาณทีมเวทีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องของคุ้มปิดนะครับ1 วัน 99 บาท 3 วัน 270 บาทนะครับทักไปได้ที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ